คุณผู้ชมครับนะครับอีกหนึ่ง ผู้ผลิตนะครับที่อยากนำเสนอแล้วก็เราภาคภูมิใจในฝีมือของเขามากๆเลยนะครับเขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ไฟแรงนะครับแต่ละปีที่มาออกงาน BAV จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาให้เราได้เห็นกันตลอดปีนี้ก็มาสร้างเซอร์ไพรส์อีกนะครับนั่นก็คือ Sunmaster นะฮะนี่ก็คือคุณอาทิตย์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งผู้ออกแบบแล้วก็
ผู้ผลิต
ผู้ผลิตเองนะครับผม
ผู้ขายด้วย
นะผู้ขายด้วยแล้วก็เป็น
<laughs> เอาทุกอย่างเลย
คนหนุ่มที่บ้าพลังนะครับปีนี้คุณอาทิตย์ออกตัวไหนมาที่จะมาโชว์ในงานนี้
ครับก็ปีนี้เราจัดเต็มทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้สมน้ำสมเนื้อกับการเปิดตัวลำโพงวางหิ้ง
ครับ ครับ อืม
หรือลำโพงวางขาตั้งนี่แหละครับ
ครับฮะ
ชื่อว่า Echo-X
Echo-X ใช่ไหมฮะ
มาพร้อมกับตัว Super Tweeter
อ่า
หมูเด้ง
หมูเด้งนะฮะ <laughs> โอเค
ชื่อมาคนละทวีปกันเลยนะครับ และ Echo-X เนี่ยเรา ประกาศในเพจของเรานะครับว่า
ครับ
ประกาศตั้งชื่อ
อืม
ชิงของรางวัลกันเพราะว่า
ครับครับ
พอเราเริ่มคิดไม่ค่อยออก <laughs> เราจะตั้งชื่ออะไรดี
<laughs> อ่าเข้าใจ
เดี๋ยวเราลองถาม feedback ดีกว่าก็เลย
อืม
ได้ Echo-X มานี่แหละครับฟังดูแล้วมันโอเคนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือมี FC ตั้งชื่อให้โอเคก็เลยแบบจุดเด่นของ
FC ครับใช่ครับใช่ครับ
Echo-X คืออะไรครับ
Echo-X เป็น generation ที่ 2 ของลำโพงวางขาตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นน้องของตัว Little Boy
ตัว Little Boy Little Boy คือตัว
คือตัวนี้ครับด้านหลังนี้
อ๋อตัวนี้
ครับ
คราวนี้ไม่ได้ยกมาใช่ไหมโอเคครับ
ไม่ได้ยกมาแล้วก็มีตัวอยู่2ชุดก็
ครับ
ส่งมอบให้ลูกค้าไปหมดแล้วใช่ครับ
หมดแล้วโอเคครับผม
ทีนี้ก็เลยเอา Little Boy เป็นโจทย์
ครับ
ว่าเราจะสร้าง Bookshelf อีกสัก generation หนึ่ง
อืม
ที่มีโจทย์ว่าเราจะต้องทำราคาให้ถูกลงกว่า Little Boy
ครับ
เพราะ Little Boy ราคามันค่อนข้างสูง
อืม
ในงานเราเปิดตัวอยู่คู่นี้อยู่
ครับ
250,000 ครับ ตัวที่เราพัฒนาต่อจาก Little Boy ก็คือ 1 เลย
อืม
รูปร่างหน้าตา แล้วก็ราคาที่จับต้องได้ง่าย
จับต้องได้ขึ้นครับผม
แล้วก็รวมถึงน้ำหนักที่ตัวที่เบาลง
เบาลงครับ
จาก 50 กิโลก็เหลืออยู่สักประมาณ 24 กิโล
อันนี้24กิโล
24 กิโลครึ่งหนึ่ง
เหรอครับโอ
ใช่ครั้บแล้วก็ เสียง
ฮะฮะ
ต้องดีและได้มาตรฐาน Sound Quality
ครับ
ของ Sunmaster
อืม
ให้เดซิเบลตวัดที่สูงขึ้นก็คือว่าขับง่ายมากขึ้น
ครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมดูใกล้ๆก็จะเห็นตัว driver มีความพิเศษนะครับ tweeter ก็พิเศษนะครับ driver ก็พิเศษนะครับแล้วก็ตัวตู้ก็พิเศษนะฮะตัวตู้นี่แบบ
ครับ ครับ
คือมันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหม
ตัวตู้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยเหมือน
อลูมิเนียมทั้งหมดแล้วก็ไม่มี
ครับ
คือไม่มีรอย
แทบไม่มีสกรูเลยที่ให้เราเห็นเลยครับ
ใช่ไม่เห็นสกรูเลยนะครับผม
ครับ
ซีลสนิทมากนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราดู ฝรั่งมาเยอะแล้วบ้านเรางานในเวิร์กช็อปเรามันจะเป็นงาน
ครับ อืม
คือเรามีตู้อ้างอิงเยอะมากครับทั้งของฝรั่งของเดนมาร์กคราวนี้เราก็อยากจะทำของเราเอง
ครับครับ อืม
สักชุดหนึ่ง
ครับ
คล้ายๆว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านนี่แหละครับ
<laughs> ตัวแทนหมู่บ้านโอเค
<laughs> ให้เห็นว่า คนไทยหรือประเทศไทยเราก็ทำได้
เราก็ทำได้ ก็เลยออกมาเป็นตัว
ใช่ครับใช่ครับ
Echo-X อันนี้คือตัวไฮไลท์ของงานนี้นะครับ
ครับ
ที่เหลืออื่นๆเอ๊ะ
ครับ
ตัวนี้ซับวูเฟอร์เคยออกเคยมายัง
ซับวูเฟอร์มากลางปีงานหนึ่ง
มากลางปีอ๋องานที่แล้วแล้วใช่ไหมครับครับผมแล้วก็ที่เหลือนู่นก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกปลั๊กไฟนะครับ
งานที่แล้ว ครับ ใช่ครับยังเหมือนเดิม
ที่เยอะมากนะครับ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะทำออกมาเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ
แล้วก็ตัวจุดเด่นสำหรับงานนี้ก็จะมีตัว
ครับ
Lift and Lock
อ๋อตัวนี้
Lift and Lock ก็คือตัวจับหนีบสายไฟตัว set up สายไฟ
พวกสายลำโพงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
มันใช้ได้แทบจะทุกสายในระบบที่
โอเค อืม
เรียกว่าตั้งแต่มีเครื่องเสียงมานะตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ
ก็คือพวกสายหนักๆทั้งหลายแหล่ใช่ไหมครับนะฮะ
ทุกตัวเลยทั้งหนักทั้งเบา
รองรับได้หมดใช่ไหมเพื่อให้แขวนลอยไม่ให้มันมี
ใช่ครับ
vibration
หนีบหัวสายได้ขึ้นชั้นได้จับตั้งสูงได้ถึงเมตร20เมตร 50ก็ได้
ครับ อืม โอ้ โอเค
แอปพลิเคชันมันเยอะมากครับ
อืมครับผม
ครับ
นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจอ่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ตัว ต้นทาง
ต้นทางไอ้ตัวนี้มี clock ด้วย
ครับ ตัวนี้มี master clock 2 ตัวเลยครับ
มี master clock สองตัวนี่ก็
ของ Sunmaster ทั้งคู่
โอเคนี่
ครับ
ใจถึงมากนะครับทำมา master clock ยังไม่ธรรมดานะ
ครับแล้วก็เป็นไฮไลท์สำหรับงานนี้ก็คือ
ครับ
ปลั๊กไฟ
อืมปลั๊กไฟ
นะครับตัวนี้เราเรียกว่าราคาเราแทบจะทำแจกเลยครับ 9,900 9,900 เป็นงานอลูมิเนียม
โอ้โห
full body ขุดทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นรอยต่อเลย
เออ เออเออ ครับครับ
นะครับแล้วก็มีตัวนี้สำหรับพร้อมใช้
อ่าโอเค ครับ
13,900 Hubbell ทั้งหมด
โอ้
โรงงานได้ทุกตัวเลยแล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวนี้
อืม ครับ
ตัวท็อปก็จะยังไม่ประกอบปลั๊กไฟก็รอลูกค้า
อ่า
custom
โอเคนะครับ
ครับที่เหลือก็จะเป็นระบบไฟ
ระบบไฟพวกอุปกรณ์รองรับต่างๆนะครับก็ครบถ้วนตามสไตล์
ครับ
Sunmaster นะครับโอเค
ครับ แล้วก็อย่างที่เห็นก็อีกตัวหนึ่งไฮไลท์หมูเด้งนะครับหมูเด้ง
อ่า ไฮไลท์หมูเด้งหมูเด้งคือตัวนี้เป็น super tweeter นะครับ
ใช่ครับ super tweeter เป็น ribbon
ครับผม
ครับ
แล้วก็ให้ที่เห็นหมุนๆเนี่ยก็คืออันนี้เป็น
volume
ไหน
นี่ตัวนี้ปรับ volume ได้
อ๋อโอเคปรับรูปไม่แต่กำลังจะบอกว่าไอ้นู่นอ่ะเป็นโปรเจกต์พิเศษ
เป็นโปรเจกต์พิเศษ
ในอนาคตนะคุณผู้ชมจะได้เห็นแน่ตัวตู้มีความสวยงามนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคนะฮะคุณผู้ชมครับ วันที่เอาไหนวะ <laughs> เอามุมนี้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  สดๆกันนะครับ22 23 24 พฤศจิกายนนี้นะครับมาชมนะครับ Product ของทาง Sunmaster ได้นะฮะที่ ชั้น 9 นะครับเข้ามาฝั่ง ตรงข้ามกับพอออกลิฟต์มานะฮะก็จะเลี้ยวซ้ายมาก็จะมี
ครับ
พื้นที่ของ Sunmaster ที่โชว์ผลิตภัณฑ์อยู่นะครับคุณอาทิตย์จะคอยอธิบายนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้าและก็มีสินค้าน่าสนใจและก็ราคาพิเศษด้วยสำหรับ งาน BAV ปีนี้ยังมีเวลานะครับเย็นนี้แล้วก็อีก2วันเสาร์อาทิตย์นี้มาพบกับคุณอาทิตย์กับผลิตภัณฑ์ของ Sunmaster ได้ครับผมขอบคุณคุณอาทิตย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ